วาดิม แฟนใหม่ซาร่า ออกมาพูดครั้งแรก วาดิมชี้ มาทำงานที่กรุงเทพมหานคร แล้วเดทกับซาร่าแค่สามเดือน จากนั้นซาร่าขอเลิกก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้น ชี้ใครที่ทำวาดิมเสียหาย พร้อมเอาผิดแน่นอน กลายเป็นดราม่าซีรีส์มหากาพย์ไปแล้วจ้า กับกรณี ซาร่า คาซิงกินี ที่ออกมา ยอมรับว่า ตนได้คลอดลูกคือ น้องเอมิลี่ ซึ่งเป็นลูกของซาร่ากับวาดิม นายแบบชาวรัสเซีย และต่อมามีคำถามว่า เหตุใดวาดิมกับซาร่าจึงไม่ follow ไอ จี กัน ซึ่งซาร่ามาตอบว่า ทั้งตน และวาดิมยังรักกันปกติดี เคยมี plan จะคุยกันเรื่องแต่งงาน แต่ฝ่ายชายติดที่จีนกลับมาไม่ได้ ส่วนที่ไม่ follow กัน เพราะมีแอคลับตามกันอยู่แล้ว ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วาดิม ได้ออกมาโพสต์ใน ไอ จี เพื่อเคลียร์เรื่องราวทั้งหมด ว่า อย่างแรกเลยคือ ผมต้องขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างผมในเหตุการณ์วุ่นวายที่คาดไม่ถึงในครั้งนี้ ผมเขียนเรื่องนี้ขึ้นมา เพื่อเคลียร์ข้อสงสัย เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ผมกับซาร่าคบหากันเพียงแค่สามเดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันสิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบ ในช่วงที่ผมทำงานที่กรุงเทพเราคุยกันเรื่องแต่งงานจริงไม่นานจากนั้น แต่แล้วความสัมพันธ์ของเราก็ไปไม่รอด การคบกันของเราก็เลยเหมือนกับการคบกันเล่นๆซาร่าเลิกกับผมในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ และผมก็ยอมรับมัน จากนั้นผมก็บินออกจากกรุงเทพมหานคร และเราทั้งสองคนก็ไม่ได้คุยอะไรกันจริงๆจังๆตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หากว่ามีใครตั้งใจที่จะทำลายชื่อเสียงของผม รวมไปถึงการสร้างเรื่องราวที่ไม่เป็นความจริง ปล่อยข่าวปลอม พยายามข่มขู่คุกคาม ผมบอกได้เลยว่าผมก็ตั้งใจที่จะเอาคืนในแบบที่รุนแรงเหมือนกัน